สวัสดีครับน้องอองสวัสดีครับพี่มงครับวันนี้ช่องบ่าวเอสคนใหม่นะครับอยู่กับพี่มงคนส่องเลขนะครับกับน้องมาดูอองเนาะอยู่กันที่ มันเป็นทางสามแพร่ง เป็นทางสามแพร่งนะครับเนี่ย ที่ อยู่ในอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ เราพาทุกท่านมาขอโชคขอลาภกับ
กดอย่าง
เราพาทุกท่านมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่โพธิ์ทองนะครับ ที่อยู่บริเวณทางสามแพร่งอำเภอกำแพงแสนแห่งนี้นะครับ ศาลเจ้าแม่โพธิ์ทองนะครับ ในงวดที่แล้วมีคนรับโชคกันเยอะมากนะครับดูชุดนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ศาลที่นี่ก็เป็นศาล ศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำหมู่บ้านหรือประจำ แถวนี้นะครับผม ศาลเจ้าแม่โพธิ์ทองนะครับ
เอาเลขแรกเลยนะประจำเสานี้เห็น 97เลยเนี่ย97มาดิมาดูดิ9 97เนี่ย 977ฮะ 67อันนี้ก็จะเป็นศาลแม่โพธิ์ทองนะทุกคนเพราะว่าผมถามกับเจ้าของคนที่อยู่บริเวณนี้แล้วนะเขาบอกตรงนี้ไม่มีต้นโพก็แปลกใจว่าทำไมถึงมีชื่อแม่โพธิ์ทองได้
ชื่อว่าเจ้าแม่โพธิ์ทองใช่
เนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีต้นโพตรงนี้ในช่วงนั้นนะผมว่าน่าจะมีเนาะแล้วก็อาจจะมีการทำถนนตรงนี้ก็เลยแบบว่าตัดออก
แล้วก็ตัดโพธิ์ทิ้ง
ไม่ได้ตัดทิ้งหรือตัดออกเฉยๆมันมีกลิ่นอะไรไม่รู้อะ ออกมานี่ แล้ว ตรงนี้ทุกคนแต่ก่อนวันนั้นเรามาเนาะมืดมากนะทุกคนตรงนี้ ตอนนี้เหมือนต่อไฟมาติดให้เนาะสว่าง
สว่าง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 
ตอนนั้นมืดตึ๊บเลยนะที่เรามาช่วงนั้น ตอนนั้นก็เลขเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเราก็หยุดไปแล้วเราไม่ได้มา
ก่อนนั้นอ่ะ แล้วมันเลขเข้าข้างในนะแต่เราไม่ได้มาต่อใช่ไหม
ใช่ใช่เราไม่ได้มาต่อ
แล้ววันนี้ไม่ได้มาทุกคนเราขอต่อทุกคนอาจจะเป็นโชคดีสำหรับผู้ชมทางบ้านก็ได้นะครับรอบนี้ ด้วยตาก็มองไม่ค่อยเห็นแต่เห็น56ข้างใน56อยู่ตรงนี้ ตรงนั้นที่เป็นตรงเสียงข้างบนเห็นไหมที่เป็นปลวกข้างบนนู่นเนี่ยตรงเสียง นั่นแหละนั่นแหละ เห็นเป็น56 6หรือ58แต่เห็น56
ไปบอกกล่าวแม่กันเร็ว บอกกล่าวแม่โพธิ์ทองนะครับวันนี้แล้วพวกเราได้มาเนาะกันอีกครั้งหนึ่ง มาเลย เดี๋ยวบอกกล่าวแม่โพธิ์ทองเนาะ
มีหลอดมาไหมไม่มีใช่ไหม
สาธุสาธุ มี ต่อข้างในเลย สาธุสาธุแม่โพธิ์ทองนะ
สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อันนี้ผมคนส่องเลขครับ
ไปคนใหม่ครับมาดูอองด้วยนะ
วันนี้พาทุกคนมาขอโชคอยู่ที่
ศาลเจ้าแม่โพธิ์ทอง
ศาลเจ้าแม่โพธิ์ทองนะครับ เป็นทางสามแพร่งเนาะก็พาทุกคนมาขอโชคที่นี่เนาะหวังว่าในรอบต่อไปเนาะจะทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่รับโชค กับที่เราเอาเลขไปให้ในงวดนี้เนาะใครที่รับชมคลิปวิดีโอของพวกเราขอให้ทุกคนได้รับโชค
เดี๋ยวเราจะจุดธูปมงคลให้นะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองดูคน จะเป็นเลขมีเลขอะไรนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ เป็นไงอองมืดไหม
ดีกว่าใส่ไฟถ้าเวลาใส่ไฟใช่ไหมหน้าพี่เขียวเลย เขียวดำเลย
เดี๋ยวให้พี่มงจุดธูปมงคลนะครับ
ได้เอามา เดี๋ยวจะจุดธูปเลขมงคล
ครับ
นี่ดีกว่า
ตอนนั้นก็เปิดไฟได้นะ
ไม่
สาธุสาธุอองเอสขอคาถาหน่อย
อุเยอเยอุอากสะ มะอาอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลิตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติอิติบูชาจะมหาพระเสนหา
เอาแม่
อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะสาธุ
สวัสดีครับโอนะโมพุทธายะ สาธุสาธุขอโชคขอลาภให้กับ FC ด้วยนะครับงวดวันที่1 เมษายนนี้ขอให้เป็นเลขตรง3ตัวตรงนะครับสาธุสาธุ
เลขส่งทุกคนกลับบ้าน
เลขส่งทุกคนไป เล่นสงกรานต์
ในสงกรานต์
อ่ะตรงนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะปักกันตรงนี้นะครับ อันในระหว่างที่ผมนั่งจุดธูปตรงนี้นะทุกคนผมจะบอกเลยนะผมเห็นเลขอยู่ตัวหนึ่งก็คือ09เนี่ยมองเข้าไปมันจะเป็นเลข09เดี๋ยวรอทางรถไปให้หมดก่อนนะมีเลข09อยู่ตรงนี้คือมันเป็นหลุมทุกคนมันเป็นหลุมเหมือนกับ รอยอะไรสักอย่างเนี่ยอองลองมาส่องตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเลข09เลยเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดู
08ป่ะ
09
เราไม่ได้เห็น เห็น
ทุกคน นี่ตรงนี้ แต่ผมเห็นเป็น0 0 0 0 9เลยนะ
เห็นหนึ่งข้างล่าง18ไหมอ่ะ ข้างล่างนะ
3ว่ะตัวนั้นนะตัวใหญ่ๆ แต่เป็นหลุมๆมาเห็นเป็น0ตัวนี้เป็น0 0กับ9เนี่ย0กับ9ตัวในหลุมอ่ะ
เป็นหลุมตอหม้อ
เออนั่นแหละหลุมมันเป็นหลุมๆอยู่
หลุมตอหม้อใช่ ตัวหน้าจะเป็นศูนย์
ตัวหลังเป็น 9
ตัวหลังจะเป็นเก้าเป็น09
แต่เหล็กข้างล่างเป็นเลข1ได้นะ แบบ เป็นเหล็กๆกันนะทุกคน วันนี้รถก็วิ่งเยอะนะทุกคน เฮ้ยเอาส่องดินะ ตัวนั้นเป็นเลข9เดี๋ยวลองเข้าไปส่องใกล้ๆดิ นั่นน่ะเลข9นั่นน่ะ เห็นไหมเลข9น่ะ ตรงเลข3เห็นไหมเลข3ลงมาหน่อยเลข3ลงมา ต่ำจากเลข3ลงมาเป็นเลข9นะสีขาวๆลงมา ชี้ดิชี้ดิ เอามือชี้ดิ
อืม
ขึ้นไปที่เสาไอ้ที่ไม้นั่นนั่นแหละนั่นแหละ เห็นไหมเฮ้ย40ป่ะนะ40
เนี่ย ผมไม่เห็นเลย แต่ว่า นี่
ใช่เนี่ย40ทุกคนเห็นตรงนี้40เลย
ดูเลขที่เข้า บนยังไงงวดที่แล้วไง แต่เลขเปลี่ยนแล้วนะ เลข
ผมเห็นเป็น43 394โอเคนะทุกคน เวลามาถ่ายรถวิ่งเยอะเนาะ วิ่งกันว่อนหมด
นะ
ทุกคนเดี๋ยวให้อองขอโชคขอลาภให้นะขอโชคกับครอบครัวของ
สาธุสาธุแม่แม่ขอให้ ลูกหลานได้โชคได้ลาภนะ
สาธุสาธุมาออง
อยากมีเงินใช้ที่สงกรานต์อยาก
อย่าขาขอค่าน้ำมันกลับบ้านหน่อย
มีเงินใช้เยอะๆสาธุใช่ นะ เอากี่ลูกเอากี่ตัว
3
เลข8อุ้ย
8
ไปจับเลย เลข 8เลข8นะ
ตัวแรกเลข8นะทุกคน ตัวต่อไปเป็นเลข
4
4
เลข4
โอเคเลข4
84แล้วนะครับตัวสุดท้าย
8
845
8 4 5สาธุสาธุขอปัง ขอให้เลขนี้ได้เรื่องโชคกับทุกท่านนะครับ ที่ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนในการขอโชคนะก็จะมีการจุดธูปเลขมงคล มีเลขปิงปองนะครับแล้วก็สังเกตเลขจากที่นี่เอานะทุกคนเนาะว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะ เพราะว่าปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ยป่านี้ยังน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าบริเวณนี้เป็นป่าหมดเลยแต่ตอนนี้ไม่เป็นป่าแล้วนะเขา ศาลก็ค่อนข้างที่จะโล่งๆนะ
เขาจะมีศาลอยู่สองศาลนะครับ
เล่นคนนี้ขออนุญาต อยากออก ไฟก็หมด หมดขายอ่ะ
เรียกว่า
อ๋อเห็นเลขแบบนี้ปะ
เออ
5กับอะไร
เราไว้น้ำแดงเมื่อกี้เลขอะไร น่าจะมีนะ
ลองดูที่มีก็
ไม่มีมีแต่ QR code
21 24เนี่ย
ธูปมงคลออกแล้วนะครับ
ยังไม่หมด อะ
อ๋อจะมีข้างล่างอีกตัวเหรอ
เออ
สรุปก็ได้แค่24เนาะ
ข้างล่างไงมีตัวหนึ่งนั่นแหละ ข้างล่างตัวอะไรเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นเลข2กับเลข4เดี๋ยวเอาเลขไปต่อกัน เดี๋ยวถ่ายไปก่อนนะไปต่อกัน
นี่ไงที่เขาเขียนว่าเนี่ย81นี่ไง เฮ้ยนี่ 91นี่81เนี่ยใครเขาเขียนเนี่ย
หรอ
เขาจุดไว้เนี่ย
ของเก่า
ไหนมีคนจุดด้วย
นี่ไง
เนี่ย
อ๋อ16
นี่เลข6อันนี้เลข1
วางไว้ที่เดิมก็ได้เนาะเมื่อกี้ไม่ต้องยกมาหรอกมันไม่ได้ไกลเป็น100 โลหรอก เอากล้องไปส่องเองก็ได้
เอาเลข CMC นี่แหละถูกแล้ว แม่บอก
24ก็24พอแล้ว
ก็เรื่องของพี่เลย24ผมยังเหลืออีกตัวนึงเนี่ยจะเอาอีกตัวนึง
เลขไม่มีอะไรเลย
นี่ไงมันเป็นเลขอยู่นี่
ครับสำหรับเลขของศาลแม่โพธิ์ทองเนาะได้ประมาณนี้สุดไปตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องนะครับเป็นคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูออกนะครับ ขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับผมโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ